เล่นหินแล้วเล่นหินแล้ว เอาแล้ว เกือบไม่ทันช็อตเด็ดพี่น้อง โอ้ แกงสมชื่อกับ cat320 NextGen นะพี่น้อง6 ล้อจันทบุรีเล่นแล้วมาเนี่ย ขาตะคุย ปาด เอาแล้วเอาแล้ว เอา เห็นจังอีกนอกบัดเนี่ย เอา ดูเห็นเป็นตันแล้วมันจะ เอา บกล้าเข้าใกล้ครับพี่น้อง โอ้ เทคนิคครับเทคนิคแตกเลยบัดเนี่ยนี่ ลูกหินไม่มีเราก็ใช้แบบนี้ตัว ว้า คลิปนี้พันล้านเธอเป็นไง โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย สุดๆพี่น้อง สุดๆจริง โอ้ บาส เนี่ย ประสบการณ์ของแท้หินลูกนี้แตกแล้วครับพี่น้องหินก้อนใหญ่เนี่ย โอ้ หินเป็นก้อนเจองัด เข้าไป โยนใส่เนี่ยแตกหมดบาดเนี่ยโอ้ สุดๆครับพี่น้องคลิปนี้ นั่งที่เดิมก่อนพี่น้อง ตรงนี้มันร้อนครับ ตรงนี้ดีที่สุดแล้วพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว โอ้ <laughs> สุดยอดพี่น้อง ของแท้เลยเนี่ย โอ้ยอมใจยอมใจ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย มันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้ เนี่ยจะลงมางัดหินลูกก้อนนี้อีกแล้ววะ ฝีมือสุดๆครับ บอส Caterpillar320nextgen ปาโท นี่ โอ้แต่ว่าขับมานี่ถือว่า มีไม่ตูดลายเลยเนาะ โอ้ ตูดกับบัวไร โอ้ ของแท้ของแท้วันนี้คลิปน่าจะยาวเลยครับพี่น้องดูกันยาวเลยเด้อ โอ้ มันครับมันสุดๆมันก็ว่ามันแหละ ไม่เสียใจนะครับมาจากใต้เนาะโอ้โห <coughs> เดินทางมาวันนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับหวยก็จะออกแหมถูกหวยอยู่นี่อีก โคตรสะใจเลยพี่น้อง นะ เขาว่าจะให้โชคให้ลาภวันนี้ครับ ดูนะจะเป็นโชคเป็นลาภให้รีบ่ วันนี้เนี่ย หวยน่าจะออกให้วันนี้นะพี่น้อง469นะครับ โอ้โหสาธุสาธุ สาธุเลยวันนี้ขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้เจ้าที่เจ้าอะไรปกปักรักษา นะครับขอให้ถูกหวยให้ลูก นะ ให้นั่งดูรถเมคโครแล้วก็หวยโทรมาบอกว่าถูกหวยด้วยวันนี้จะเป็นวันที่ดีสุดๆนะครับในชีวิตเลยแหละพี่น้อง เอาคอยดูครับ ดูกันยาว งานตรงไหนก็จะหิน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  ถ้าบ้านเราเนาะอันนี้คือจอมโหดนะจอมโหด จอมโหดอะไรนะจอมโหดจันทบุรีอะพี่น้องนะครับสู้กับหัวหน้าโจ้ยเลยเนี่ย บ้า นี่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  เล่นท่ายากแล้วเนี่ย นี่ มาเอาหินก้อนนี้แล้วเนี่ย โอ้ คุ้มจริงครับดูหกล้อจันทบุรีนี่หรือพี่บอย Excavator เนี่ยคุ้มจริงคุ้มจริงใช้คำว่าคุ้มมากนะครับ มานี่ไม่มีเสียเที่ยวเนาะ ได้คลิปดีๆให้เพื่อนพี่ๆได้ดูกันเนี่ย โคตรสนุกเลยครับพี่น้องใครที่เข้ามาดูเข้าเรามารับชมเนี่ยเนาะนะครับ ก็อย่าลืมช่องด้วยนะต้าเมคโคสเมืองนะครับเนาะ นี่ ความรู้สาระไม่มีพี่น้องเอาแต่ความสนุกสนานให้ชมกันนะครับ เกี่ยวรถขุดนี่แหละพี่น้องบ้า ต้องมีช็อตเด็ดให้ดูอีกแน่นอนนะพี่น้อง งานอีกแล้ว โอ้หินแตกเลยหินแตกเลยงานเมื่อกี้เนี่ย แตก โอ้ขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนเลยหินโน่นดูอะ จะได้เห็นของดีอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ เอา <laughs> เจ้าของสวนไม่อยู่ เจ้าของสวนอยากได้ลึกโยนหินลงน้ำอีกแล้ว ดูเจ้าของสวนก่อนอยู่ไหมไม่อยู่ โอ้ สุดๆพี่น้อง โอ้ สุดๆน้ำแตกกระจาย Caterpillar 320 Next Gen นะครับขับโดย6ล้อจันทบุรีเนาะปลาเขาตายแล้ว ปลาแรดก็อยู่ในนี้อีกนะครับเมื่อกี้เจ้าของสวนบอกโอ้ ไล่ปลาทั้งทีโอ้มันครับมันดูกันยาวๆครับ โอ้ ดูคลิปต่อคลิปเลยเนาะนะครับ ติโท เอาดูกันไปครับดูกันไปแบบสนุกสนานนะครับ ใครที่เป็น FC นะครับก็มี FC แล้วมี FC แล้วเนาะนะครับก็อย่าลืมนะครับ ไม่พูดอะไรเยอะครับถ้าเห็นปุ่มกด Subscribe นะครับกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ นะครับจะได้อยู่กันยาวๆนานๆนะครับใช้เวลา ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเนาะนะครับ นี่ ว่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นั่งคนเดียวพูดคนเดียวนะ เนี่ย สุดๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าเมคโคสเมืองนะครับ Excavator กับช่องพี่บอย6ล้อจันทบุรีนะครับหรือบอย Excavator เนาะก็พูดซ้ำๆประโยคเดิมนะครับเนาะเผื่อเป็นพี่จะ กดไลค์กดตามกดแชร์ให้หน่อยเนาะกับยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับนี่เพิ่งทำ โคตรสะใจครับวันนี้นั่งเอาช็อตเด็ดเนี่ยแหละ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวพี่น้องจะดูกันแบบไม่มันนะพี่น้องเอาแค่10-12 นาทีพอนะครับ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอยู่กันทั้งวันเลยพี่น้องวันนี้นะครับจนตัวหัวจะออกนะครับ ไอ้ยา ฮ่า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  โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ bye bye see you again tomorrow and goodbye.